สวัสดีครับทุกท่านพบกับร้าน iTeemz อีกแล้วนะครับ วันนี้ทีมจะพามาดูเซ็ตคอมประกอบอีกแล้วนะครับ แต่ชุดนี้ไม่ใช่ชุดที่จะเอามาเล่นเกมนะ เป็นคอม Workstation หรือคอมทำงานนั่นเองนะครับสำหรับใครที่มองหาคอมราคาถูกครบชุดครบเซตนะครับในการทำงาน Workstation นะครับ อย่างเช่นตัวนี้โอเคเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้สั่งมา สาม ชุดนะครับ ตัวนี้เป็น ทั้งทั้งชุดเนี่ยประกันอยู่ที่ หนึ่ง ปีเต็มนะครับเออรวมจอรวมอะไรด้วย จะเป็นชิ้นส่วนปนมือสองเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ก็ตามหัวคลิปเลยครับ ห้าพันเก้าร้อย บาท อ่ะมันดีกว่าคอมที่ประกอบโดยอ่าทั่วไปยังไงนะครับ ตัวนี้ก็จะพิเศษโดยการที่จะใส่ชิ้นส่วนที่เป็นตัวนี้เลย นี่นะครับ SSD นะครับ SSD นี่ก็จะทำให้การ บูตเครื่องแล้วก็การทำงานประสิทธิภาพต่างๆนะครับดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีเคส มี power ที่เป็นของใหม่นะครับ อ่าเราเปิดดูข้างในแล้วกัน นี่เปิดให้ดูสดๆเลย อ่ะ นี่นะครับ ก็จะเป็นคอม Workstation นะครับ อย่างนี้เลย เราจะให้ อ่ะ เหมือนเดิมนะครับ ร้านทีมก็จะให้เป็นซิงค์ที่มีไฟไปแทนนะ เพราะว่ามันจะดูสวยงามแล้วก็ดู หรูหรากว่าเนาะกับการที่แบบซิงค์โล่งๆเดิมๆนะครับนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสเปคอ่ะบอกกันในต้นเลย สเปคเป็นตัว สาม core สาม thread นะครับ หรือ เอ็กซ์ สาม นะครับ แล้วก็จะมี แรม สี่ กิกคล้ายๆกับคอมร้านเกมนะครับ แต่ว่าตัวนี้การ์ดจอจะ drop ลงมาหน่อยนะครับ นี่การ์ดจอจะให้เพียงหนึ่งกิกเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ก็จะดูหนังฟังเพลง การเปิดการทำงานต่างๆนะครับ ก็ทำให้สีสดแล้วก็ภาพสวยยิ่งขึ้นนะครับ ด้วยการมีการ์ดจอแยกนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะทำให้เครื่องเร็วด้วยการใส่ SSD ไปนะครับ แล้วก็จะมีตัวฮาร์ดดิสก์แถมไปด้วยนะครับ ตัวนี้แถมฮาร์ดดิสก์ไปอีก ห้าร้อย กิกนะครับ เพื่อสำหรับการเก็บข้อมูลที่มากขึ้นนะครับ เออทำให้ตัวนี้มี ROM อยู่ที่ หกร้อยยี่สิบ กิกนะครับ เออ มี ROM ถึง หกร้อยยี่สิบ กิกเอาไว้เก็บงานเก็บไฟล์ต่างๆได้นะครับ เออ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าตัวเนี้ยมีการทำงานแล้วก็ฟังก์ชันยังไงนะครับ ครับก็มาพูดถึงฟังก์ชันการทำงานนะครับสำหรับคอมชุดนี้ทำไมถึงราคาพอๆกับคอมเล่นเกมเลย แล้วมันดีกว่าคอมเล่นเกมยังไง หรือว่าทำไมถึงต้องใช้ชุดนี้ในการทำงาน Workstation หรือว่าทำงานในออฟฟิศนะครับ เรามาดูกันดีกว่านะว่ามันดีกว่ายังไงครับอ่ะตัวเคสนะครับเป็นของ ไอ ที Sona นะครับเป็นตัวเคสใหม่เลยนะครับเนี่ยครับแกะกล่องจริงๆครับแกะกล่องจริงประกันอ่าทั้งตัวเคสและ power นะครับหนึ่งปีเต็มเลย แถมเคสตัวนี้นะครับให้พัดลมใหญ่ๆมาอีกหนึ่งตัวนะครับในการระบายอากาศนะครับ ยังไม่พอนะครับ ตัวนี้ยังมีอ่าซิงค์อ่าแล้วก็ มีไฟด้วย เออ ตัวนี้นะครับ ประกัน ซี พี ยู RAM แล้วก็เมนบอร์ดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่ง ปีนะครับ รวมถึงการ์ดจอด้วยประกัน หนึ่ง ปีเต็มนะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถ เออเขาเรียกว่าอะไร อัพแรมได้ถึง สิบหก กิกเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับ ใส่ไปสี่กิกครับ ตัวนี้ก็สเปคเป็น สาม core สาม thread ของของ ซี พี ยู เอ่อทำงาน เอ เอ็ม ดี นะครับ อืม เป็น ซี พี ยู ของ เอ เอ็ม ดี เอ่อ เอ็กซ์ สาม นะครับ แรม สี่ กิกนะครับ ตัวนี้ใส่แรมได้ถึง สิบหก กิกเลยทีเดียว อ่ะ ยังมีการ์ดจออีก ตัวนี้ผมแถมการ์ดจอให้ด้วยนะครับสำหรับเครื่องที่เป็น การทำงาน Workstation บางทีอาจจะต้องใช้ในการดูรูปภาพ การดู อ่า YouTube หรือวิดีโอไฟล์ต่างๆนะครับ ให้มีความคมชัดมากขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็จะแถมเป็นตัวการ์ดจอ หนึ่ง กิกให้นะครับ อืม ก็เพื่อสำหรับอรรถรสในการดูหนังฟังเพลงละกันเนาะ อืม แล้วก็จะมีตัว เอ เอฟ โอ เอ็กซ์ นะครับที่เป็น SSD นะครับ ตัวนี้ประกัน สาม ปีนะครับ อืม แล้วก็จะมีฮาร์ดดิสก์ให้อีก ห้าร้อย กิกครับ ฮาร์ดดิสก์ให้อีก ห้าร้อย กิกนะครับ อ่ะ มีคนถามว่าทำไมมันถึงดีกว่า เอ่อ การประกอบคอมเล่นเล่นเกมทั่วไปนะครับ ที่เป็นงบราคาถูก ตัวนั้นทีมจะใช้เป็นตัวฮาร์ดดิสก์ในการรันตัว Windows นะครับทำให้บางทีการเปิดไฟล์ การเปิดเครื่องเนี่ยมันทำได้ช้านะครับ แล้วก็ทำไมถึงใช้ตัวนี้เป็นตัว SSD นะครับ เพื่อให้เกิดการลื่นไหลในการทำงานนะครับ เช่นการเรียกไฟล์ สมมุติว่าทีมจะเปิด Google Chrome อ่ะปึ๊บ เปิด Google Chrome ปึ๊บ มาเลย ไม่ต้องรอเหมือนฮาร์ดดิสก์ที่อาจจะต้องหมุนสักพักหนึ่งนะครับ เพราะว่าตัวนี้เรียกไฟล์โหลดไฟล์เร็วมาก แล้วก็เป็น SSD อย่างดีด้วย ตัวนี้ประกันถึง สาม ปีเต็มนะครับ เดี๋ยวมาลองปิดเปิดเครื่องให้ดูดีกว่านะครับ ว่าปิดเปิดเครื่องจะเร็วแค่ไหนนะครับ เวลาคุณท่านๆนะครับ เออทำงานอยู่ในออฟฟิศ เออ บางทีเปิดคอมกว่าจะมากว่าจะได้ทำงาน บางทีปาไป สิบ นาที ยี่สิบ นาทีนะครับ ตัวนี้เปิดคอมไม่ถึง หนึ่ง นาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับเนี่ยรอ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 พัดลมดับสักนิดนึง อ่ะ พัดลมดับแล้ว เราเปิดเครื่องนะครับ เดี๋ยวเราเปิดเครื่องให้ดูเลยปึ๊บ เปิดให้ดูสดๆนะครับ ไฟนี่จะมีไฟอยู่นะครับ ข้างในก็จะมีไฟด้วยนะ ไฟขึ้นมาแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ จากตอนนี้นะครับ อืม รอสักครู่หนึ่ง รอสักครู่หนึ่ง ทุกคนอดใจรอสักครู่หนึ่ง นี่นะครับ รันตัว BIOS ขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาเข้า Windows เลยครับ อืม เข้า Windows เลย โหลดเรียกไฟล์ Windows ได้เลยนะครับ ตัวนี้ เออ นี่ครับ แล้วก็เข้าหน้า Windows ครับ นะ เป็น iTeeMz นะครับ อืม iTeeMz นะครับ กดไลค์กด Subscribe ไว้ แล้วก็เข้าตัว Windows ได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เปิดเรียกไฟล์ได้เลยด้วย เดี๋ยวดูนะครับ ปึ๊บ เปิดขึ้นมาได้เลยครับ สามารถเข้า YouTube ได้นะครับ ลองดูครับ ลองพิมพ์หาคำว่า iTeeMz ก็ได้ นี่ ปึ๊บ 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 อ้าว ยังไม่มีอินเทอร์เน็ต อ่า พูดถึงว่าเปิดไฟล์แล้วทำไมไม่มีอินเทอร์เน็ต ตัวนี้เราแถมตัวรับ Wi-Fi ด้วย เป็น ยู เอส บี อย่างดีนะครับ ดูนะครับ ฟึบนี่นะครับ ขึ้นมาแล้วครับ รับ Wi-Fi เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ นี่เป็น Wi-Fi ของร้านทีมนะครับ เดี๋ยวเราลอง Connect เลยเดี๋ยวเรายังไม่บอก pass ละกัน ใครมาแล้วเราจะบอกนะครับ ร้านทีมตั้งอยู่ที่ชลบุรี เอ้ยไม่ใช่ มีสองสาขา มีชลบุรีกับมีแปดริ้วนะครับ อ่า ร้านหลักอยู่ที่แปดริ้วเนี่ยฮะ ปึ๊บ เข้า Connect แล้วก็เข้าได้เลยนะครับ แทบจะไม่ต้อง refresh หน้าเลย เออ นี่นะครับ ก็จะขึ้นมานะครับ iTeeMz นะครับ ช่อง iTeeMz นะครับ แล้วก็จะมี Facebook iTeeMz นะครับ แล้วก็มีที่ Shopee ด้วยนะครับ อืม ใครสามารถ มี Instagram ด้วยต่างหากนะครับ โอ้โห เออ มี Instagram ด้วยนะครับ แต่ว่านี่ไม่ใช่ Instagram ของทีมนะครับ ใครก็ไม่รู้ครับ มีแต่ร้านคอมเท่านั้นนะครับ เออ นี่นะครับ นี่นะ เป็นช่อง YouTube นะครับ เวลาเรากดเรียกไฟล์ เรียกหน้าเว็บนะครับ มันก็จะเร็วกว่านะครับ อืม เออ โหลดเรียกไฟล์เรียกหน้าเว็บก็จะเร็วกว่า เนี่ยครับ แตกต่างจากชุดนี้ยังไง ชุดนี้ก็จะเป็นเล่นเกมนะครับ ก็จะใช้ฮาร์ดดิสก์ในการรัน Windows นะครับ มันทำให้เกิดอาการรัน Windows ช้านิดนึงนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะใช้เป็น SSD รัน Windows นะครับ ทำให้เกิดความเร็วนะครับ แล้วก็ของแถมนะครับ ของแถมเช่นเดียวกับชุดตัว เล่นเกม แต่ว่าเราจะเปลี่ยนเป็นการที่จะมีไฟวิบวับวิบวับ เราก็จะเปลี่ยนเป็น แบบไม่มีไฟนะครับ เออ แถมเมาส์และคีย์บอร์ดที่ไม่มีไฟ แต่ว่าก็จะมีคีย์ที่เหมือนอ่าเป็นภาษาไทยให้ อืม เพื่อในการพิมพ์งานนะครับ ก็จะเป็นคีย์ภาษาไทยให้ แผ่นรองเมาส์ก็ยังเป็นเหมือนเดิมครับ เต็มผืนเต็มแผ่น แต่ว่าเราก็จะลดลายตัวแผ่นรองเมาส์ลง แล้วก็จะมีตัวหูฟัง หูฟัง แต่ว่าตอนนี้หูฟังยังมาไม่ถึงนะครับ ทีมสั่งไว้สามชุดนั่นแหละ แต่ยังมาไม่ถึงนะครับ แล้วก็จะมีอ่า ถ้าสมมุติว่าใครไม่ถนัดหูฟัง หรือว่าใช้หูฟังในการพูดสนทนาไม่ได้นะครับ ก็จะเป็นตัวลำโพงแทน อืม เราก็จะมีลำโพงแถมให้แทนนะครับ เพื่อการกระจายเสียงที่ดียิ่งขึ้นนะครับ อืม Wi-Fi ก็จะแรงอยู่นะทีมว่า เพราะว่าเรียกปุ๊บมาปั๊บนะครับ เออ ตัวนี้ใครที่อ่าเอาไปใช้งานนะครับ แค่เพียงเปิดใช้ก็ใช้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องมาอ่ะกังวลใจนะครับ เพราะเราก็เอ่อลงตัวนี้จากอ่าตัวหน้าเว็บของ Microsoft เลย เออ ไม่ต้องไม่ต้องห่วงว่าจะเออมีหมดอายุอายุนะครับแหมไม่เป็นไรนะครับ ได้หมดนะครับ ตัวนี้ก็อ่ะจัดหนักจัดเต็มให้หมดเลยนะครับ ตัวนี้ความเร็วของมันเวลาเราทำงานนะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะครับ สมมุติว่าผมเปิดไฟล์ตัว Word มาแล้วกัน ไม่ต้องสมมุติเปิดเลยอ่ะเปิดปุ๊บมาปั๊บครับ พิมพ์งานได้เลย จะส่งเซฟปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเสร็จนะครับ ตัวนี้เรามีฮาร์ดดิสก์ให้อีก ห้าร้อย กิก คุณเซฟไปเถอะครับ ไฟล์นึงยังไม่ถึงเมกเลย เออ เซฟไปเถอะครับ เป็นพัน เป็นหมื่น เป็นแสนไฟล์ก็เซฟได้นะครับ เออ ตัวนี้เร็วมาก อืม ตามนั้นละกัน อ่ะใครที่สนใจอะไรยังไงนะครับ ก็ทัก inbox เข้ามาได้นะครับ ที่ตัวนี้นี่ครับ Facebook ทีมเลยจะเป็น Trakarn Treekiettikul ก็ได้ หรือจะเป็น Facebook Fanpage iTeeMz IT คอมพิวเตอร์แปดริ้วนะครับเออเล่นเกมดูหนังราคาถูกนะครับ หรือใครอยากจะซื้อคอมชุดแบบนี้นะครับ ที่เป็นชุดประกันเยอะๆอย่างเงี้ยเข้าสำนักงานก็ติดต่อหลังไมค์มาได้นะครับ ว่าจะเอากี่ชุด อย่างเช่นชุดนี้ก็อ่าเป็น สาม ชุดนะครับสำหรับสำนักงาน สาม ชุด ห้า ชุด เจ็ด ชุด สิบ ชุด ยี่สิบ ชุด สามสิบ ชุดได้หมดครับ หรือจะสั่งเป็นร้อยชุดก็ได้นะครับ แต่ว่าอ่าถ้าอย่างนั้นก็ต้องมีระยะเวลาในการประกอบอีกนิดนึงนะครับอ่าอาจจะต้องใช้เวลามากขึ้นจากตัว สาม ชุดนี้ สาม ชุดนี้ใช้เวลาประกอบ สามถึงห้า วันเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเป็น สิบ ชุดขึ้นไปอาจจะเกินเวลาประมาณ เจ็ด วันถึง สิบห้า วันอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะก็เห็นศักยภาพไปแล้วนะครับว่าตัวนี้ก็ เล่นได้สบายมาก เดี๋ยวเราลองเปิดตัวไฟล์วิดีโอให้ดูดีกว่าว่าการ์ดจอมันดียังไงนะครับอ่ะการมีการ์ดจอก็จะทำให้ภาพมันชัดขึ้นนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ อ่าเราเปิดหาไอทีมเลยแล้วกัน อืม อืม อ่าอันนี้เป็น ไอเกม พี ซี คอม นะครับ collab กัน อ่า อ่าเห็นไหมครับว่าภาพมันจะดูสีสดใสกว่าการที่ไม่มีการ์ดจอนะครับตัวนี้เออ ภาพก็จะดูมีมิติมากขึ้นนะครับ สีสันก็จะสดใสขึ้นเวลาเราอยู่ในสำนักงานเราอยากจะดู รายงานเราอยากจะดู ความเป็นไปดูข่าวดูอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะทำให้สบายตายิ่งขึ้นนะครับสำหรับใครที่อยู่สำนักงานนะครับอืมชุดนี้ก็ได้ครบชุดครบเซตเหมือนเดิมครับกับของที่ประกันเยอะๆนะครับกับร้าน iTeemz ไอ ที นะครับวันนี้ทีมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันเนาะสำหรับใครที่มีคำถามหรืออยากจะถามแบบคอมแบบหลักไหนก็มาทักกันบอกกันได้นะครับอย่างเช่น สี่พัน ห้าพัน อ่า หมื่นหนึ่ง สองหมื่น สามหมื่น ถึงแสนหนึ่งอะไรอย่างนี้อยากทำชุดน้ำเดี๋ยวทีมจัดการให้นะครับเออวันนี้ก็ดึกพอสมควรแล้วเดี๋ยวทีมต้องขอตัวลาไปก่อนอ่าเห็นตัวทีมไหมวันนี้ก็นั่งทำงานอยู่นะครับต้องลงโปรแกรมอีกประมาณสองชุดนะครับอืมตามนั้นนี่ก็ ลากันด้วยคอมสวยๆจากร้าน ไอทีม ไอ ที ครับเออเอไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับขอบคุณมากๆเลยใครที่จะสั่งคอมก็ขอบคุณยิ่งๆขึ้นไปครับขอบคุณที่สนับสนุนครับเป็นท่อน้ำเลี้ยงให้กับร้าน ไอทีม ไอ ที นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ